สวัสดีค่ะ นี่จ๋าแต่งหน้าเสร็จแล้วจ๋าเว้นปากเอาไว้ แต่งตาแต่งคิ้วอะไรเรียบร้อย พอดีมันมีลิปสติกที่เป็น Duo สองสีแบบนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นสายป่าน เดี๋ยวจะ swatch สีให้ดู อันนี้จะเป็นสีเบจ ก็จะเป็นหัวแท่งนี้ นี้ เดี๋ยวเราจะลงสองสีนี้ให้ดู มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค แต่จะลงสีพื้นก่อน แล้วก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ ต่อไปเราจะเอาสีนี้ ลงไว้ที่กลางปาก ข้างล่างข้างบนเลยนะคะ ปากเราก็จะดูมีมิติขึ้นมาเลย เดี๋ยวเช็ดที่มันเลอะๆอืม อืม สวย โอเค แต่งปากเสร็จละ ทีนี้ เป็น Dolly Eye Pencil ของรุ่นกระแตค่ะ มาทาตรงกระจับ โอเค แล้วก็เติมตรงปลายจมูกนิดนึง อยากให้จมูกมันพุ่งพุ่งพุ่ง เรียบร้อย ปากพุ่ง จมูกพุ่ง ตาพุ่ง สวยไหมป๊า จริงเปล่า รุ่นนี้จะมี รุ่นนี้จะมีสาม สามสีนะคะ เป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นของเอมมี่ อันนี้เป็นรุ่นของไอตา แล้วก็อันที่จ๋าทาเมื่อกี้เป็นรุ่นของสายป่าน หาซื้อได้ที่ร้านกอไก่นะคะ